คุณผู้ชมคะเรายังคุยกันเรื่องเนี่ย call center ที่พยายามตัดวงจรระหว่างประเทศจากฝั่งเมียนมาตัดอะไรไปบ้างอะไฟ
ครับ อือฮึ ไฟเน็ต
เน็ต
อืม
สัญญาณมือถือน้ำมันตอนนี้ชาวเมียนมาเองก็บอกอ่วมแล้วปั๊มน้ำมันนะ
น้ำมัน ครับ
โอ
ดอมปิด้ให้บริการคือไม่มีน้ำมัน
ครับ
น้ำมันหมดแล้วอ่ะ
แล้วอะ ใช่ค่ะแล้วรถที่ขนน้ำมันของไทยเนี่ยก็ได้รับผลกระทบกลายเป็นว่าตอนนี้นี่ค้างอยู่ตรงด่านเนี่ย30 กว่าคัน
โอ้โห
ไปไหนไม่ได้โดนสั่งระงับส่งอะค่ะรถบรรทุกพ่วงขนน้ำมันของบริษัทในไทยเนี่ยนะเมื่อวานไปจอดอยู่ตรงจุดพักรถของกรมทางหลวงริมถนนพหลโยธินใกล้กับสามแยกหน้าด่านพรมแดนแม่สายที่เชียงรายรถน้ำมันจากบริษัทต่างๆเขาขับมาจอดรอกันอยู่นับดูนะคุณผู้ชม30 กว่าคัน
ครับ
แน่นเลยนะเต็มลานจอดเลยนะ
โอ้
โชเฟอร์เพิ่งรู้จากบริษัทว่าอ้าวระงับการขนน้ำมันข้ามไปฝั่งท่าขี้เหล็กชั่วคราวก็ทำไงอ่ะก็ต้องจอดรออยู่แบบนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าคุยกับพี่โชเฟอร์หน่อยพี่โชเฟอร์รถน้ำมันก็บอกว่าโอ้ยพี่ก็เพิ่งรู้จากพวกนี่แหละที่อยู่ฝั่งท่าขี้เหล็กอะว่าตอนนี้รถ แห่ไปเติมน้ำมันเอาถังแกลลอนไปซื้อน้ำมันสำรองตุนไงตุนเอาไว้ใช้กับรถส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไว้ใช้กับเครื่องปั่นไฟอันนี้ก็สำคัญมากกลายเป็นว่าปั๊มในเมืองท่าขี้เหล็กเนี่ยน้ำมันหมดแล้วจ้าบางปั๊มนี่ปิดให้บริการไม่มีน้ำมันจะขายไม่มีน้ำมันจะเติมให้แล้วอะส่วนปั๊มที่น้ำมันยังเหลือเขาต้องจำกัดปริมาณนะ
ครับ ครับ
อา
ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาจะหอบแกลลอนมากี่แกลลอนแล้วจะขายให้หมดไม่อีกอย่างหนึ่งเวลาน้ำมันมันขาดแคลนแบบนี้ราคามันก็แรงค่ะเพราะว่าปรับแพงขึ้นคือจากใส่ขวดอะเมื่อก่อนนะต้องจ่ายเท่าไหร่10 บาท 20 บาทตอนนี้จ่ายขวดละ100แล้วนะจ๊ะแล้วเมื่อน้ำมันจากฝั่งไทยข้ามไปส่งไม่ได้สถานการณ์ที่ฝั่งท่าขี้เหล็กนี่น่าจะน่าเป็นห่วงมากกว่านี้อีกค่ะฟังพี่โชเฟอร์ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ยังไม่ทราบครับ แต่ปกติที่วิ่งประจำเนี่ยที่พี่บอกว่าวันนี้ได้ลงนะได้ข้ามครับ
คือเราจะรู้ทราบอยู่ตรงนี้ว่าน้ำมันใกล้จะหมดละ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาบอกมานะครับว่า น้ำไฟก็ไม่ติดนะครับ
อ่า แล้วเรื่องน้ำมันเป็นยังไงฮะทางนู้น
เรื่องน้ำมันก็ มันไฟไม่จ่ายก็น้ำมันก็ไม่ ออกไม่ได้ครับ
ส่วนที่ด่านพรมแดนแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ก็มีชาวเมียนมาที่เขาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำมันขาดแคลนเนี่ยนะขับรถข้ามฝั่งมาค่ะมาเติมน้ำมันที่ปั๊มในอำเภอแม่สอด
อ๋อ
บรรยากาศปั๊มฝั่งแม่สอดก็คึกคักเลยนะคะ ราคาน้ำมันในอำเภอแม่สอดเนี่ยยังไม่ได้ปรับนะดีเซลลิตรละ33 บาท58 สตางค์เบนซินลิตรละ36 บาท59 สตางค์
เอาอย่างงี้ตรงแม่สอดนี่เขาต้องจำกัดไหม
เขายังไม่จำกัดดอม
อ๋อเหรอ
คือฝั่งนู้นของเขาจำกัดแต่ของแม่สอดเนี่ยยัง
โอ้ใช่ อ๋อ
แล้วกรณีที่เมืองท่าขี้เหล็กเราเคยรายงานข่าวว่าซื้อไฟใช่ไหมจากสปป.ลาวแทนการใช้ไฟของไทยล่าสุดเนี่ยสปป.ลาวก็แจ้งกับเมียนมาแล้วนะบอกว่าจะส่งไฟฟ้าให้ท่าขี้เหล็กจากเดิมเนี่ย30 เมกะวัตต์
ครับ
ลดลงมา
โอ้
ลดลงมานี่เหลือ 13 เมกะวัตต์ลดมามากกว่าครึ่ง
ครับ
ครับ
ไม่ได้บอกเหตุผลด้วยอะ
เออเนาะ
แล้วถ้าเกิดว่าใช้เกินกว่านั้นนี่โอ้โหน่ากลัวจะตัดกระแสไฟทั้งหมดนี่ถ้าเกิดไม่มีทางฝั่งสปป.ลาวนี่แผนอันนี้ใช้แผน B ไปแล้วใช่ไหม
ครับ
แผน A ของเราแผน B ไปแล้วสปป.ลาวแผน C ของเขาไม่รู้ว่าเตรียมอะไรไว้นะคะความเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มมีผลบังคับใช้ตอน 5 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้เลยคุณผู้ชมอันนี้ตามเวลาของฝั่งเมียนมานะ
อืม
แล้วเมืองท่าขี้เหล็กเนี่ยจ่ายไฟใน 11 ตำบล 7 หมู่บ้านใช้ไฟ 50 เมกะวัตต์จากไทย 30 เมกะวัตต์จากสปป.ลาวทีนี้ถ้าเกิดตอนนี้ใช้จากสปป.ลาวแล้วจะลดลงมาเนี่ยจาก 30 เหลือ 13
ครับ
โอ้ยมันจะพอกับการจ่ายไฟให้พื้นที่ได้ยังไงอ่ะนี่แหละ
ครับ
ที่เราเล่าคือสถานการณ์ในฝั่งเมียนมาใช่ไหมคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ฮะเราเห็นท่าทีจากจีนมาละ
อือฮึ
จีนส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีมาใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
มีท่าทีจากฝั่งไทยเอง
ครับ
มีท่าทีจากสปป.ลาวเองแต่เหตุเกิดที่ไหนนะเมียนมา
เมียนมาครับ
รอดูนะว่าทางการเมียนมาเขาจะทำยังไง
เดี๋ยวรอดู
ครับ
ค่ะ